สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับผมบ่าวใต้นะครับอ่ากับช่องอิ่มอร่อยครับวันนี้ผมมีเมนูอ่า หอยครับ นี่ครับ หอยนางรมครับ หอยนางรม ของสุราษฎร์นะครับ ตัวก็ พอ จะได้ไปเนาะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น ของทะเล อีกหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็ ช่วยฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้มี น้ำจิ้ม นะครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่ จิ้มซีฟู้ดครับ ก็มี พริกเผาครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ครับลองดูครับว่ามันจะเข้ากันขนาดไหน แล้วก็โมผักนะครับ ผักชีต้นหอม ผักกาดแล้วก็ มะระมะระเนี่ย มะระแล้วก็ กระเทียมครับกระเทียม มาครับ ลองชิมดู ว่ารสชาติจะเป็นแบบใดแล้วก็ คือสำหรับคลิปนี้คือ ฟังไม่เข้าใจฟังไม่ออกหรือยังไงก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ครับ มาครับตัวแรกครับ ลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมใช้มือเลยนะพี่น้อง มันบานๆนี่ครับพี่น้องมันบานๆครับ อืม ยอดพี่น้อง เนื้อนิ่ม เกือบจะละลายในปากเลยพี่น้อง แล้วก็หวาน ส่วนน้ำจิ้มก็ ซีฟู้ดเข้ากันดีครับ ลองดูผัก ลองน้ำจิ้มไก่ดูครับน้อง มันจะอร่อยไหม นี่คือกินแย่เลยครับกิน กินแบบ ชี้เลยครับ ก็จะมีเครื่องเคียงยอดกระถิน อ่าน้ำพริกเผาแล้วก็ อ่าเทียมเจียวครับ แต่ผมวันนี้ พริกเผาครับเทียมเจียวไม่มี ไม่เอาครับ กินชี้เลยครับพี่น้องอืม กับพริกเผาด้วยครับพี่น้อง เทียมเจียวไว้ครับชี้เลยพี่น้องไม่เอาเลยวันนี้ ซีฟู้ดด้วยครับ สามอย่างครับว่า อืม <coughs> อร่อยดีครับ
โจทย์
อืม อร่อย เยี่ยมไปน้องเยี่ยม สุดยอด พริกเผาพริกเผา พริกเผาก็อร่อยนะพี่น้อง แล้วก็ อืม อืม ลองดูป่ะนี้พี่น้อง ลองดูกับผักนะ แล้วก็ จิ้มซีฟู้ดนะ อืม อร่อยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชม ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะครับ นี่คือ เขาปอมาให้แล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าว่า ผมมาปอเองคือไม่ได้กินพี่น้อง ของเล การปอผมไม่ค่อยถนัดนะ แต่ได้ได้ฮัดได้คนก็ได้อยู่พี่น้อง มันไม่มีได้ยาพี่น้อง รู้เหตุเราฝึกหัด เราตั้งใจทำ แล้วก็ <coughs> ความตั้งใจ อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพี่น้องมาทำมาพี่น้อง สาระเยอะเกิน สาหร่ายมั้งพี่น้องสาหร่ายเยอะเกินสาหร่ายมั้ง อืม ต้นหอมไหมต้นหอมไหม อืม ได้ ซ้ำ ซ้ำเข้าไปเนาะ พริกเผาครับน้ำจิ้มไก่ครับพี่น้อง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ซ้ำน้ำจิ้มเลยพี่น้อง ก็อร่อย อร่อยแตกต่างกันนะครับ มีได้ มีเปรี้ยวนี่ก็มีเผ็ดหน่อยๆนึงนะมี เดี๋ยวนี้มี มีรสก็คล้ายๆครับนี่อีกก็ มาตัวแล้วพี่น้อง พริกเผาสีนี้ อืม ซีฟู้ดมะระ แล้วก็ อืมหอยนางรม อืม เราบ้านๆไปเนาะใช้มือไปเลย ก่อนกินก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาตัวครับนี่ ตัวก็ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่นะพี่น้องไม่ได้ใหญ่เกินไปครับแต่ว่า อร่อย บางคนก็ก็เรียกหอยจ๋อ มาเนี่ยขายๆหอยนางรมครับ มันอยู่ในเปลือกเหมือนกัน มันติดอยู่ในหินเหมือนกัน พริกเผาอร่อยครับพี่น้อง อืม ลองดูสักต้นแล้ว ปั๊บ อืม อืม เอาของทะเลนะครับ ของใครที่ไปของทะเลก็ อยากกินนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาล ก็ได้นะครับ คนที่แพ้ก็แพ้จริงนะครับ ไอ้คนที่หนาก็กินจริงนะครับ ก็ <coughs> หอยนางรมก็ แถวสุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์ก็เยอะนะครับ ถ้ามาสุราษฎร์ต้องมากินหอยนะครับหอยใหญ่ครับ หาซื้อได้แถวเอ่อ เขาอยู่ในเมืองก็ หน้าโลตัสไปเนาะ เยอะ ตัวใหญ่ๆวันนี้นะพี่น้อง ตัวหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบได้พี่น้อง ประมาณนี้ครับเร็วเลยขนาดครับเร็วเลยขนาด มาพี่น้องเอาตัวหลัก อืม อร่อยครับเนื้อนิ่มหยุดไม่ได้เลยครับตอนนี้ จิ้มเกี๊ยวจิ้มเกี๊ยวเลยครับ อืม ก็ใครดูคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพราะว่า จะแจ้งเตือน ก่อนใครนะครับ <coughs> พอผมลงคลิปปั๊บมันจะขึ้นมาเลยนะ เพื่อให้พี่น้องได้ดูนะ ให้พี่น้องได้ดูนำ ลายเล่นี่พี่น้อง <laughs> ส่วนคน ดูจบหรือดูไม่จบก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วง โควิดนะครับ รักษาสุขภาพอ่า ใส่แมสออกไปไหนไปไหนออกไปไหนมาไหนใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจล แอลกอฮอล์ ป้องกันตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับเพราะโรคร้ายมาแรงครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับ อืมจุ๊บนี่กรึบอ่า อร่อยครับ เนื้อนิ่มครับ กินไม่ได้หยุดเลยผม แน่นอนครับจิ้มเนี่ย กินไม่หยุดเลยครับ อืม ลองดูคำนี้ไหม อืม ไป ลงพุงไปเนาะ อืม เยี่ยมเยี่ยม อืม ผักนี้อร่อยมากเลยเนาะเป็นผักที่ผม ชอบมากที่สุด เขียวแดง <coughs> อย่างกันนอนไปเนาะ อืมอร่อยอยู่พี่น้อง บ้านๆไปเนาะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ เอ่อ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาติดตาม แล้วก็กด ติดตามกด ซับสไครบ์ กด หัวใจ กดกดได้กดให้ผมด้วยนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิป กินเนี่ย ให้พี่น้องได้ดูกันอีกนะครับ ส่วน วาจาไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยใน นาทีนี้ด้วยหรือว่า อ่าพูดจา ไม่สุภาพได้ก็ขออภัยไปด้วยนะครับหรือว่า ฟังไม่ออก ได้ไม่ออกคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะมาไลน์ตอบให้นะครับ แล้วก็สุขคำนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผม ขอฝาก ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมี อะไร เดี๋ยวจะมา กินให้พี่น้องดู อีกทีนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องกดกระดิ่งก็จะขึ้นเลยครับจะขึ้นก่อนเลยครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ มีเพียงเท่านี้วันนี้แล้วก็พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ